ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยหัวใจโปเกมอนโกและไม่โกทุกท่านนะครับรวมถึงเพื่อนๆการ์ดเกมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมได้มาอีกหนึ่งกล่องแล้วครับผมสั่งมาจาก Shopee อีกแล้วนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่าครับว่ารอบนี้นะครับเราจะมีอะไรเด็ดๆอีกบ้างนะครับผม คัตเตอร์อันเดิมครับ คมจัดๆครับตอนนี้ เอาละครับมาอย่าโดนนิ้วก็พอนะ <laughs> เอาละครับขออนุญาตแกะโชว์เพื่อนๆเลยนะครับณเวลานี้นะครับ รอบนี้ครับเป็นการ์ดที่แบบเก่าแล้วนะครับผมก็โอ้แน่นอนครับแพ็คมาอย่างดีเหมือนเดิมนะครับโอ้ มี thank you นะครับ for your order ด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะครับแบบเร่งด่วนเลยนะ เอาละครับโอ้โหแพ็คได้ดีมากครับเดี๋ยวแกะยังไงต่อวะ นะครับเผื่อมีการเสียหายนะครับเราจะได้เคลมได้นะแต่ว่าแหม การ์ดโปเกมอนนะครับเราก็คงไม่ได้เคลมอะไรนะไม่ได้เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือว่าพวก อุปกรณ์ที่มันจะมีความเสียหายจากการขนส่งอะนะ นะครับนี่ครับ โอ้โหรอบนี้ครับมาเพียบเลยครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับทั้งหมด9ชิ้นครับผม9ฉบับด้วยกันนะครับผมโอ้โห แล้วเดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะอ้าวกล้องสะเทือนเลยครับผม <laughs> เอาละครับนี่ครับ333ครับมีซันมูนปลุกตำนานนะครับหน้าปกรูเกีย3ครับแล้วก็ซันมูนเงาอำพรางนะครับเป็นหน้าปกของโอ้โห เจ้า ไคริวนั่นเองนะแล้วก็เป็นหน้าปกของไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยแน่ใจครับผมจำชื่อมันไม่ได้นะก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมีอะไรเด็ดๆหรือเปล่านะครับณเวลานี้ไม่แน่ใจนะว่าเจ้าตัวพวกนี้เนี่ยนะครับยังคงมีอยู่หรือเปล่านะแต่เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่าของจริงหรือของปลอมนะไปที่ซองแรกกันเลยครับผม เอาละครับมาดูกันครับ น่าจะลงคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆรับชมเช้าๆนะครับต่อจาก ROV ไปเลยนะครับผม วันนี้นะครับเช้าวันที่ 6 แล้วนะครับก็เพื่อนๆทุกคนก็คงได้หยุดพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับผมก็ วันนี้เป็นวันชดเชยนะวันพิเศษเมื่อวานนี้นะครับผมก็เลยมาลงคลิปให้วันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่วันหยุดของเพื่อนๆนะครับจะได้รับชมกันโฮรูบี้ครับแหมเจ้ากระต่ายน้อยน่ารักมากเลยนะครับผมแต่ตอนกลายร่าง2เนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไรกายพลังงานพื้นฐานครับ แล้วก็แฟบ เมเคิลเหรอครับโอ้โหตัวนี้เอ๊ะเจ้ากวางเรนเดียร์ที่มันมี4ฤดูหรือเปล่านะครับผม แล้วก็เป็นนะครับโอ้โหอาโรล่าครับโกโรนนะครับผม แล้วโอ้โหดูเหมือนจะเกลือตั้งแต่ซองแรกเลยครับผมลัสเฟอร์เซียครับ <laughs> แล้วก็เป็นเชือกหลบหนีครับพลังงาน โอ้โหเป็นของเทรนเนอร์ไปครับโอ้อะไรครับเนี่ย เปิดมาอันแรกก็เกลือแล้วนะครับผมจะมาขออนุญาตดูครับว่าเป็นของแท้หรือเปล่านะ ดูสีก็ ไม่ต่างกันนะครับ ต่างกันไหมเพื่อนๆไม่ต่างเนาะถ้าต่างเราจะเห็นชัดกว่านี้นะ นะครับแสงนี่อาจจะเข้าไม่เหมือนกันด้วยนะครับผม ของแท้นะครับโอเคนะครับตัวนี้คือซื้อมาในราคาที่มันย่อมเยานะครับในราคาถูกนะครับก็จะค่อนข้างที่จะ ลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับว่าของจริงหรือเปล่านะครับเอาละครับเดี๋ยวไปดูกันใบที่2กันต่อครับ เอาละครับมาดูกันต่อนะครับซันมูนนะครับในฉบับที่2นะอันนี้ขออนุญาตขยับไปตรงนู้นก่อนแล้วกันนะ โอ้โหเรามาดูกันครับว่าซองที่2นะครับจะมีอะไรพิเศษหรือเปล่านะโอ้โหรอบนี้นะครับมีส่วนลดต่างๆนานาเนี่ยนะครับตกซองนี้นะครับซองหนึ่งประมาณ 20-22 บาทนะไม่แพงนะครับก็ ใช้ได้เลยนะครับอ้าวอีกาดำมาแล้วครับผมรอบนี้ครับ โอ้โห ยามิคาราสึนั่นเองครับเอาละครับมาอยู่กันแนวนอนกันนะครับวันนี้โอ้โห พลังงานพื้นฐานครับเป็นต่อสู้ครับผม แล้วก็ฟุโคซิโร่ครับฟุคุ ซิโร่นะครับโอ้โห แล้วก็เอาละครับมีวิงวิงอยู่ด้านหลังครับไม่แน่ใจว่าจะกินการ์ดฟอยล์ธรรมดาหรือเปล่าอุ้ยได้ปิกาจูด้วยนะครับผม ปิกาจูนะครับ HP 70นะครับขึ้นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็ Electric Ball นะ เอาละครับมีฟอยล์ครับอาจจะเป็นฟอยล์ธรรมดามากกว่าครับโอ้แต่ว่าวิงวิงนี่แปลกๆเหมือนกันครับกลัวจะเป็นการ์ดเทรนเนอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ ร่าง2ของอ้าว <laughs> เทรนเนอร์นี่อยู่ข้างหลังครับ โอ้โหไทเมอร์บอลครับโอ้ยเอา เป็นตัวอะไรครับซาซันราครับโอ้ยเจ้านกสามหัวนั่นเองครับ ซาซันราครับ HP อยู่ที่160เลยครับแล้วก็เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดานะครับผมโอเคครับ ไปกันต่อครับแหมมีปิกาจูน่ารักมาให้1ตัวนะครับผม ก็เก็บไปนะมีตัวนี้ที่พอจะดูได้หน่อยนะครับผม โอ้โหซันมูนนี่นะครับหน้าปกลูเกียนี่ยังไม่มีโอกาสที่จะได้ลูเกียเลยด้วยกันนะครับเนี่ย ก็ขอแค่ให้มันมีลูเกียสักตัวแล้วกันนะ <laughs> ไม่ค่อยจะลุ้นอะไรนะเพราะว่าผมเอามาเปิดเล่นๆนะครับแล้วก็เอาการ์ดไว้เผื่อได้ลองเล่นเป็นการ์ดเกมดูนะครับว่าจะสู้เพื่อนๆได้หรือเปล่านะเอาละครับมาครับ อาเมทามะนั่นเองครับผมแล้วก็ไปเป็นพลังงานพื้นฐานครับพลังจิตนะครับผม แล้วก็เป็นอาโรราไรชูครับไรชูโต้คลื่นนะครับ อาโรรานะครับ ในคลิปวิดีโอของโปเกมอนโกผมชอบเรียกอาโรฮานะครับ <laughs> จริงๆเป็นอาโรล่านะครับโอ้โห แล้วก็ พาลัสครับผม แหมรอบนี้อ้าวแล้วครับมีวิงวิงอีกอันนึงครับแต่ว่าวิงวิงอันนี้เนี่ยนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไรนะ1 2 3การ์ดใบเนี่ยครับที่ผมสงสัยในคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับการ์ดชุดนี้เนี่ยมันมี6ใบเหรอครับนี่ครับ เป็นร่างหนึ่งของเลพาดัสครับผมเจ้าแมวเหมียวนั่นเองครับ แมวสีม่วงนะครับ เนี่ยมันมี6ใบนะครับผมบางชุดเนี่ยทำไมมันถึงมีแค่5ใบนะผมไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็เป็นการ์ดฟอยล์ธรรมดาครับโอ้โห ไซนิงนะครับเกโนเซกนั่นเองครับผมเอาแล้วครับได้เกโนเซกมา1ตัวนะครับที่เป็นการ์ดฟอยล์นะ ก็โอเคนะครับเราซื้อมาราคาซองละ20นะครับ20กว่าบาทก็คุ้มค่าอยู่ประมาณหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับกับเจ้าไคริวกันเลยนะครับมาเดี๋ยวต้องตัดคลิปหน่อยแล้วนะครับผม เอาละครับเมื่อกี้กล้องสะเทือนเลยนะ <laughs> มาดูไคริวกันต่อเลยนะครับแบบรัวๆนะครับผมก็ เป็นการ์ดที่ค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับผมก็ถามว่าใช้งานได้ไหมก็น่าจะใช้งานได้นะครับผมว่านะครับ เอาละครับเปิดมาเป็นการ์ดเทรนเนอร์ก่อนเลยครับลานุยครับลานุยนะ <laughs> โอ้โหน่ารักจังเลยครับ แล้วก็เป็นโรตอมนะโอ้โห ในเกมโปเกมอนยูไนท์เนี่ยนะครับก็เป็นตัวเอกตัวหนึ่งเหมือนกันเลยนะครับโรตอมเนี่ยนะครับตัวโดนตีครับผม <laughs> นูเมลครับโอ้โหนูเมลนี่อยากได้มากครับในโปเกมอนโกนะครับหาจับยากมากๆครับตัวนี้นะครับโอ้โห แล้วก็พลังงานพื้นฐานครับแล้วก็ การ์ดธรรมดาครับเป็นยุคซีครับแล้วก็น่าจะเกลือไปครับผมเรียบร้อยครับ มิรอบครับเจ้ากระต่ายนะครับกระต่ายฟุ้งฟิงฟูฟ่องนั่นเองครับโอ้โหเกลือไปครับไคริว ฉบับแรกครับโอ้ยสองที่สองครับเรามาดูกันดีกว่าครับแหมเสียงน้ำแข็งหล่นนะครับตอนนี้อยู่ที่ร้านนะครับคงเปิด ขายของปกตินะเอาแล้วครับมาดูกันครับเป็นการ์ดเทรนเนอร์มาก่อนครับ ราชูเนเหรอครับใช่ไหมเขาอ่านว่าราชูเนนะครับ แฟบ อันโน <laughs> ในโปเกมอนโกหายากมากๆครับตัวอันโนเนี่ยนะครับโดยเฉพาะใครจะหาให้ครบทุกภาษาอังกฤษนี่นะครับแย่แย่เลยครับหาจับยากจริงๆครับ โอ้โหเครฟฟี่ครับ น่ารักจังเลยครับ แล้วก็เป็นพลังงานพื้นฐานพลังอะไรวะเนี่ยทำไมแปลกๆเหมือนไม่เคยเจอ เป็นพลังงานอะไรไม่รู้ครับไม่ค่อยคุ้นเลยครับเพื่อนๆ fairy ใช่ไหมน่าจะเป็น fairy นะ โอ้โหเอาละครับมีการ์ดฟอยล์ครับรอบนี้ครับจะเป็นฟอยล์ธรรมดาหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะเดี๋ยวดูมุมบนดีกว่าครับ มุมบนเป็นสีเหลืองครับเป็นร่างสองครับฟอยล์ธรรมดานั่นเองครับผม ชิบะคอยนะครับผมชิบะคอยเป็นฟอยล์ธรรมดาอีกหนึ่งชิ้นครับแล้วก็คิรินลิกิครับ เจ้ากวางนั่นเอ้ย มันเป็นกวางหรือเปล่า <laughs> เหมือนยีราฟผสมกวางนะครับ ตัวนี้นะครับยีราฟนั่นแหละนะ โอ้โหดูครับเพื่อนๆ5กล่องครับ5ซอง5ซองครับไม่ใช่5กล่องครับได้ฟอยล์ธรรมดามา3ชิ้นครับ โอ้โห อ่ะดูต่อครับไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรให้เราหรือเปล่านะครับไฮริวซองสุดท้ายนะ ก็ไม่ได้ลุ้นเลยครับเพื่อนๆไม่ได้ลุ้นอะไรเลยนะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวตัดต่อกันให้รับชมยาวๆเลยครับอัลตร้าบอลครับมาแล้วครับผม อัลตร้าบอลมีประโยชน์อะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมา โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับผม เอาละครับมาดูกันต่อครับมีสะดุดนิดหน่อยครับเมื่อสักครู่นี้ <laughs> โดราเปียนเหรอครับเนี่ยอ๋อเจ้าแมลงป่องนั่นเองครับแมลงป่องนะครับผมโอ้เฮ้ย มีฟอยล์แล้วครับมีฟอยล์อีกแล้วนะครับผมฟุคามารุครับเจ้าฉลามน้อยของเรานะเฮ้ยมีฟอยล์ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโผล่ออกมาครับได้ลุ้นครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นอะไรพลังงานพื้นฐานครับไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ ยังไม่ดึงครับดึงข้างหลังเนี่ยครับไอ้ซองเนี่ยครับมันมีอยู่6ใบนะครับผมลัคกี้นะโอ้น่ารักเชียวครับลัคกี้นะ โอ้โหเอาแล้วครับมีฟอยล์รอบทิศเลยครับแล้วก็เป็นสี วิงวิงด้วยครับมีขอบดำครับโอ้โหเป็นขอบดำครับเพื่อนๆ ขอบดำครับโอ้มันเป็นสีเหลืองครับโอ้น่าจะเป็นร่างอะไรสักร่างเนี่ยแหละครับผม <laughs> เป็น V หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ยังไม่เห็นตัว V นะครับเป็นระดับ RR แค่นั้นครับผมแล้วก็เป็น ไรโคร GX ครับผม สวยครับ ดีหรือไม่ดีประการใดไม่แน่ใจครับผมเป็นการพื้นฐานนะครับไรโค GX โอ้ HP 170 เลยนะเล็บจิกกับฟ้าผ่านะครับ Thunder Rain GX โอ้โหสุดยอดเลยครับผมเป็นระดับ RR แค่นั้นนะครับผมแต่ก็ สวยนะสวยใช้ได้เลยนะโอ้ผมว่ามันเท่ดีนะ ใบนี้นะครับก็โอเคครับมี RR มา1ใบวางนี่แล้วกันครับ เพื่อนๆจะได้เห็นไกลๆนะ โอ้โห <laughs> ครับปึงนี้ครับโอ้โหเกลือครับ ปึงนูนครับพอจะมีของหน่อยนะโอ้โหเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันต่อครับอีก3ฉบับครับผมเอาละครับผมเหลืออีก3เล่มนะครับเป็นซันมูนนะครับปลุกตำนานนะครับในหน้าปกของเจ้าตัวเนี้ยมันชื่ออะไรไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะมีอะไรดีๆเด็ดๆหรือเปล่านะมาครับ2ที่1ครับ โอ้โห เอาละครับมาดูตัวแรกเลยครับน่าจะเป็นโดคูร็อกนะครับผมเอาละครับโดคูร็อกนั่นเองครับผม แล้วก็เป็นพลังงานพื้นฐานมาก่อนเลยครับใบที่2ครับใบที่3โกบิทครับ ใบที่4ครับรัชครับผมใบที่5เป็นฟอยล์ธรรมดาแน่เลยครับผมแล้วก็เป็น ไซนิงจิราชิครับผม โอ้โห สวยครับ วิงวังวิงวังเลยนะ เอาละครับ แล้วก็เป็นคาปูเทเทฟูครับ นี่ครับ มันมี 6 ฉบับเนี่ยครับ โอ้โห เอาละครับ เก็บไว้ก่อนนะ นะครับผม แล้วก็ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ มาครับ มีอะไรให้เราอีกหรือเปล่านะ โอ้โห รอบนี้ครับผม โอ้ จัดๆนะ ได้ไรโคไปตัวเดียวเองนะครับ เอาละครับ มาดูครับ แฟบ โอ้โห ฮิโตฮิเดะ ฮิโดฮิเดะใช่ไหม <laughs> แล้วก็เป็นพลังงานพื้นฐานครับ แล้วก็เป็นโอโอสึบาเมะครับผม โอ้โห แล้วก็เป็นโยวาชิครับ แล้วก็มีฟอยล์ไหม ไม่มีครับผม โอ้โห เป็นเทรนเนอร์ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เอ็นบิวครับผม <laughs> โอ้โห เหลือซองสุดท้ายไม่อยากเปิดเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เอาละครับ ซองสุดท้ายท้ายสุดครับ เรามาเปิดกันแบบรวดเร็วเลยนะครับ ไม่มีอะไรให้ลุ้นแล้วนะครับ วันนี้คลิปวิดีโอก็ยาวพอสมควรแล้วครับ เดี๋ยวไปรวมๆให้เพื่อนๆรับชมกันนะครับ มานะครับผม ฮิโดฮิเดะอีกแล้วครับ <laughs> พลังงานพื้นฐานไฟครับ โปวารุณครับรอบนี้ แล้วก็เป็นเงี้ยงพิษครับ โอ้ แล้วก็เป็นฟอยล์อะไรเอ่ย แฟบ โอ้โห เป็นคาปูเรฮิเรครับ โอ้ ตัวนี้ก็เป็นฟอยล์ธรรมดาครับ ได้สวยๆไปครับผม แล้วก็เป็นฮิโดฮิเดะอีกตัวครับ เป็นร่าง 2 ร่าง 3 แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็มีให้เพื่อนๆรับชมแค่ประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปว่าจะเป็นตัวอะไร ขอลาไปก่อนกับเจ้าไรโค GX ครับผม สวัสดีครับ